สวัสดีนะมาเจอกับ Aunging แล้ววันนี้ก็จะมาเล่นมินิเกม เย้ โอเค เอาไมค์ใกล้ๆปากหน่อย โอเค เนี่ยมาเล่นกันจะได้สนุกมีคนมาขอหรือว่าอยากเล่นเองเอ่ย <laughs> สวัสดีคุณเกล โอ้โห มาถึงนี่ได้ธนูเลยนะฮะ ถ้ามีเสียงอะไรก็ต้องขออภัยนะฮะ ตอนนี้ไม่ได้อัดห้อง ตัวเองนะฮะ
โอ้แดงเลย มันขายแดงใจไปดูนะ
โอเคนะฮะ เอาอะไรไปเลยนะฮะ
คุณขนาดซ่องกระจก ขนาดฟ้าตาบดี
เอาไปเลยนะฮะ
ฝาเนี่ยมันปลายแค่ล่างนี่แหละบอก
ไม่ได้ล้างอย่างเลย
พอได้เสร็จเรียบร้อยแล้ว
เราได้ยินว่าก็ล้างก็นี่มันแค่นี้เฉยๆมันยังไม่ล้างเดี๋ยวมันก็ออก
โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วฮะมา
พูดอะแดงใจไวมัน
ไปตรงกลางเลยไหม ไปเลย
เดี๋ยวมันก็จะเป็นสีน้ำตาล
เมื่อหนาเวลาแค่จะตาบดีมาก
อย่าเพิ่งโยนบอลนะ
เลยฟ้าได้ได้
บอลไปหามันเลยพวกเธอนี่ สวยชัดจริงๆบาย
อัพอันนั้นได้ใช่ไหม เบิดแล้วมันบ่เนี่ย
อะ จึ๊บอะจึ๊บอะจึ๊บ
ปิดไปไม่ใช่ตู้มันเหลืออยู่เมื่อหลายเดี๋ยวนี้
นี่นะครับลูกบอลมหาปลัยของเรา
นี่เดมาเห็นไหม ฝามันอยู่ไหนเนี่ย
พวกเขาฆ่ากันเราไม่ไปเกี่ยวข้องกับเขานะฮะ
จะกินเด้อ
ได้มาแล้ว โอเคนะฮะ เราจะเก็บตัวไว้ข้างใน ว้ายเก็บตก อย่าเพิ่งมานะจ๊ะ
โอ้
นี่ อุดไว้อย่างนี้เลยนะฮะ
สองอัน
โอเคเอาไว้แล้วก็ปึ๊บ
ว่า
บ๊ายบาย โอ้เหลือเยอะอยู่นะฮะ
ตอนนี้เวลาเท่าไหร่
เราออกทางนี้แล้วไป เราจะอันนี้นะฮะ อยู่ข้างบน เพื่อที่ไม่ให้เขารู้ว่า ธนูนี่เฉียดฉิว เอื้อ เอื้อ อย่านึกว่าฉันไม่มีนะ อ๋อ นั่นนึกว่าไม่มี เอามาสิ ยิงไหม ไม่โดนนะฮะ
กินฉันชอบ
ขึ้นไปเลยฮะ ว้าย โอ้จะตกอะไรนักหนาวะ เฮ้ย อย่าเพิ่งมายุ่งกับฉันนะ
<laughs> ตึงมันพ้นเนี่ยมันหมาเนี่ย
ยิงไป ไม่โดนนะฮะ
ฉันเจียว
เบ้ย
นี่
โอ้
มา มาเนี่ย
ยายายา โอ้โหโดนอัดสอง โอ้โหอีกรอบหนึ่ง แปรแปรแปร ว้ายติดใจแมงมุม โอ้โหเต็มเหนียวเลยออกออกออกหนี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  โอ้โหเกือบโดน ฉันตกแล้วนะโอ้โห มาลุมสองนี้เลยเหรอ ยังไงดีมันเนี่ย เดี๋ยวขอเอาอาหารก่อนนะฮะชุดเกราะพวกนี้เก็บไปเลย ชุดเกราะพวกนี้เก็บไปเลยนะฮะ ซ่อนตัวนะฮะ กินก่อน เราจะยิงไอ้คนนั้นนะฮะ โอเค เอาตรงนี้ออก อ้าวหลุด นั่นนะฮะ ออกมาสักนิดหน่อยนะน้อง อันนี้ ไม่รู้ตัว ใครยิงฟ้า ยังไม่เห็นนะฮะ เอ้ยยังไม่เห็นยังไม่เห็น อ๋อ เห็นหรือเปล่า ลูกกระสุนเหลือกี่อัน
จากหน้าที่อาบน้ำอ่ะ
4 อัน
ตอนนี้เท่าไหร่
ถึงโทรศัพท์ป้าไปไหน
ตอนนี้กี่ทุ่ม
สอง
สองเท่าไหร่
พอดี
โอเคเหลือกี่คนนี่โอ้โห3 คน
ฮะ
ยังไงยังไง
แล้วเมื่อกี้บอกสองพอดี
กินก็สองพอดีเดินมา15
อ๋อไม่โดนไม่โดน
อะไรแสดงว่าฉันโกหก15 นาทีแล้ว
อ๋อ
เองอะไปล้างตัวออก
เฮ้ยไม่ โอเคนะฮะเหลืออ้าว เย้ไม่ชนะ เหลืออีกคนนี้คนหนึ่งนะฮะ โอเคเราจะไปเล่นกันอีกรอบเลยนะฮะ
แบบนี้ครับ
โอเคโอ้โห ว้า เอ้ยใครขุดลงมาวะ ไม่ ทำไมเราอยู่ตรงนี้ อ้าว ได้บล็อกมาฟรีๆโดยที่ไม่รู้ เราเลยนะ ไปก่อนได้เปรียบนะฮะแล้วก็จะ ขึ้นไปเลย โอเค ลูกบอลมหา อะไรนะ บ๊ายบาย โอ้ยโอ้ยมาจากไหนว้าย มาจากไหนมาจากไหนอ้ายไม่ เอื้อ โอ้โหไทยซะด้วยนะ โอเคนะฮะ ไปกันอีกรอบ รอบนี้เป็นรอบสุดท้ายแล้ว อ่ะสวัสดีอเล็กซ์อ๋อน่ะอเล็กซ์ใช่ไหม น่าจะชื่อว่าอเล็กซ์ เอาไปอาหารหน่อย เอาไปข้างล่างอย่างอัตโนมัติ เอาก็ไม่มีอะไรเดียว เข้ากับชุดเสื้อมาก ว้าย Every I can fall คุณไม่ไฟกับใครใช่ไหมฮะเราก็จะไม่ไฟกับคุณฮะ โอเคเอาแต่ชุดเกราะ แล้วก็ เอานี้ดีกว่านะ โอเค อีกคนนึงยังไม่มาใช่ไหม หรือว่าไม่พวกนั้นไม่มี อ้าวหาย ไม่มีธนูให้ฉันเลยนะ โอเคนะฮะ ที่เหลือเก็บ ดาบไม้เก็บ pickaxe เก็บไว้ บุกเลยนะฮะ ไม่รออะไรเลย บุกอย่างเดียว ว้ายเกือบตก นั่นไงนะฮะผู้อยากลายที่สองจะมาหรือไม่ ปิดไว้นะฮะ ทำไมข้างหลังมีอะไรงั้นเหรอ มาแล้วนะฮะ ผู้ร้ายที่สอง ย่าฮ่า อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน โอ้ยทำไมตีไม่โดนอ่ะ ว้าย โทษทีนะเพื่อน นี่ก็เป็นพวกนะ โอเค เป็นพวกนะจ๊ะ ไอ้ทำไมมันทำได้อย่างนี้ โอเคนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย